เราซื้อข้างนอกอะเม็ด500อยู่ข้างในมัน800
ที่ยิ่งใหญ่สมกับเป็นงานประจำแห่งภาคตะวันออกครับ ตอนนี้เรามาร่วมกันหลอมรวมพลัง เพื่อให้เกิดเป็นพลังสีสันอันยิ่งใหญ่ไปพร้อมๆกันครับ เรามีการจัดธีมด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นคอนเซ็ปต์ของเรานั่นคือสีสันตะวันออกสีสัน EEC Colorful นั่นเองครับ Ladies and สีสัน EEC Colors of EEC กิจกรรมย่อย กิจกรรมเทศกาลสีสันแห่ง EEC เพื่อประชาสัมพันธ์และกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวครับ
ชลบุรี ระยอง และฉะเชิงเทรานะคะ ที่สำคัญค่ะทุกท่านงานนี้เนี่ยพร้อมกันค่ะ
เรียกว่าต้องตื่นเต้นกันเลยทีเดียวนะครับกิจกรรมที่เราเตรียมมาสำหรับงานครั้งนี้ครับไม่ว่าจะเป็นการรวมตัวกันนะครับของกลุ่มจังหวัดทาง EEC ของเรานั่นก็คือจังหวัดชลบุรีระยองและจังหวัดครับนำมารวมกันที่หาดพัทยาแห่งนี้ครับเพิ่มความสนุกสนานนะครับมาต้อนรับนักท่องเที่ยวตั้งแต่ EEC Colorful Festival this time indulge yourself in a lively vibe gathering in one place which is Pattaya Beach here inviting you to come and enjoy.
ที่โซนต่างๆ เป็นกิจกรรมสุดพิเศษ ขอแนะนำโซนแรกก่อน ซึ่งเชื่อว่าทุกท่านพอก้าว Market นั่นเองนะคะ
ครับ
โซนนี้เนี่ยเป็นตลาดที่รวบรวมสินค้าชื่อดังจากกลุ่มจังหวัด EEC ลาวถ่ายทอดอัตลักษณ์ของแต่ละจังหวัด
ใช่เลย
นอกจากนั้นยังมีมินิคอนเสิร์ตสุดพิเศษจากศิลปินชื่อควรจะเสียเก้าอี้ที่นั่งไปจริงๆกิจกรรมแน่นทุกวันเลยนะคะ
จริงๆครับ
เพราะว่าเวทีแห่ง
ฟูโซนนั่นเองครับมาสร้างความสุขมีมายากลครับมีการแสดงดนตรีครับเคล้าเสียง
เทพีแห่งเมืองกวีเอกแดนผลไม้กับลูกแก้วอัญมณีแห่งความมี เทพีเมืองท่องเที่ยวแห่งความรื่นรมย์กับลูกแก้วอัญมณีแห่งความรื่นเริงที่ก่อเกิด
ขอขอบคุณท่านนายกเมืองพัทยานะครับ ที่ให้ใช้สถานที่ริมหาดชายทะเลอันสวยงามแห่งนี้นะครับ ในการจัดงาน เทศกาลสีสันแห่งภาคตะวันออก EEC ซึ่งมี จังหวัดภาคตะวันออกเราประกอบด้วยจังหวัดชลระยองจันทร์ตราดนะฮะภายหลังเราก็มาจัดกลุ่มใหม่เป็นจังหวัดในกลุ่ม EEC ก็คือเหลือแค่ชลระยองและฉะเชิงเทรานะครับ ซึ่งการจัดงานวันนี้เนี่ยก็ได้รวบรวมของดีใน 3 จังหวัดมา งบประมาณที่เราเคยได้
To place it here to start the ceremony. ขอเสียงปรบมือครับ The sound of the sea representing the ocean, and also Nong San, the green one representing the forest, join Thailand this year.
แค่เธอมาค้นใจ จะรู้ว่าเท่าไหร ที่ฉันรักเธอ ได้โปรดมองในตาฉันมองที่ตรงนั้นเธอคงพอเข้าใจ สิ่งที่เธอได้มองเห็น อยากให้เธอได้ยินทุกความรู้สึกส่วนลึกในใจของฉันว่ารักเธอ รักเธอคนเดียวแต่ฉันไม่รู้จะพูดอย่างไร ส่วนลึกในใจของฉันว่ารักเธอ รักเธอคนเดียวแต่ฉันฟัง สุดท้ายว่า อยากให้เธอได้ยินเสียงในหัวใจว่ามันรักเธอแค่ไหนและก็ อย่างไรไม่รู้ให้ฉันหยุดคิดเรื่องเธอสักที อาจดูว่าฉันคนนี้ไม่มีน้ำตา แต่ข้างในหัวใจเจ็บที่รักแต่ไม่อาจให้เธอรู้เจ็บที่ฉันต้องปิดบังซ่อนอยู่ ทุกวันต้องทำให้ดูว่าฉันไม่เป็นอะไร เจ็บแค่ไหนก็ไม่อาจให้เธอรู้เจ็บแค่ไหนก็ยังรักอยู่ ห้ามใจ อย่างไรไม่รู้ให้ฉันหยุดคิดเรื่องเธอสักที